เลย
ก็เหนื่อยไหม ไม่เหนื่อยเท่าที่คิด แต่ก็เหนื่อยค่ะ
อืม
แต่ว่าร้อนมากแล้วก็เกรงใจแบบคนที่เขามางานกัน เพราะว่าทุกคนมาแต่เช้าแล้วก็แดดแรงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ลำดับเอ่อสั้นๆก็ได้ค่ะว่าเมื่อเช้ามีอะไรบ้างเลย
เมื่อเช้าเราก็มี
เออ ก็เริ่มต้นด้วยคัดให้แห่ขันหมาก
แห่ ค่ะ
แห่ขันหมากทะลุประตู ใช่ทุกคนน่าจะเห็นแล้ว
หลายชั้นได้ข่าวว่า
โดนปล้นไปเยอะ
ได้ข่าวว่า
ด้วย
เลยค่ะ
เหนื่อย เจ้าบ่าวเหนื่อยมากใช่ไหมคะกว่าจะผ่านเข้าไปได้
ก็พอไหวอยู่ครับได
ค่ะรับ้มือกับเพื่อนเจ้าสาวเยอะมากเหมือนกัน
เยอะมากเหมือนกันทุกประตูแบบเด็ดหมดเลยเด็ดมาก
ด่านไหนน่ากลัวสุดคะ
โอ้ด่านสุดท้ายแน่นอนครับ
ค่ะเห็นเห็นจากคลิปมาแล้วว่าโดนโดนไปหนักอยู่พอสมควร
ก็ต้องเรียกว่าเราเปิดตัวด้วยมิสแกรนใช่ไหมแล้วก็ปิดปิดประตูหลังด้วยอะไรนะเต้นบิ๊กจะบิ๊กจำไม่ได้เขาให้เต้นเพลงอะไรอ่ะ
เทพอะไรอ่ะ
เต้นรวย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 
เออใช่ทุกคนงงปะ
เออ
เพื่อนเจ้าบ่าวไม่มีใครฟังไม่เคยฟังมาก่อน
พี่อ้ำแกล้งสนุกมาก เต็มที่มากค่ะ
หมุนไปประมาณสิบกว่ารอบได้
อย่างเตรียมใจไว้ก่อนไหมคะ
เตรียมใจแล้ว
จริงๆอ่ะเพื่อนถามเยอะมากบอกว่าเออตื่นเต้นไหมจริงๆผมไม่ได้ตื่นเต้นขนาดนั้นเพราะไม่อยากทำตัวตื่นเต้นเพราะมันตื่นเต้นอยู่แล้วใช่ปะแต่ว่าจริงๆแล้วมันจะมีไฮไลท์ที่คิดว่าตื่นเต้นแน่นอนก็คือหนึ่ง ผ่านประตูเพราะว่าไม่รู้ว่าจะเจอกับอะไรบ้างแล้วก็อย่างที่สองคือ เดี๋ยวคืนนี้มีเซอร์ไพรส์ร้องเพลง ครับซึ่งซึ่งเมย์
โอ้ยบอกเลยเหรอ
ไม่เมย์รู้อยู่แล้วว่าจะร้องเพลงแต่ว่าเมย์ไม่รู้ว่าร้องเพลงอะไรใช่
โอ้
ก็ตื่นเต้นอยู่สองอันเนี้ยครับ
ครับขอถามทั้งคู่ว่าเมื่อคืนมีกับนอนหลับอะไรอย่างงี้กันไหมครับเพราะว่าจะเข้าใจช่วงเช้าอะไรอย่างงี้ด้วยแล้วก็วันนี้ทั้งวันเลย
บิ๊กก็เป็นคนนอนดึกอยู่แล้ว เขาก็เลยแบบปล่อยให้เมย์กลับบ้านไปก่อน เมย์ก็รีบพยายามไปนอนตั้งแต่สามทุ่ม กินยานอนหลับด้วยนะคะกินเยลลี่ไปสองก้อน
อ๋อ
แล้วก็พยายามหลับ มันหลับตาเฉยๆอะแต่มันไม่ยอมหลับ เมย์คิดว่าเมย์อยู่อย่างนั้นอยู่เป็นชั่วโมงกว่าจะหลับ แล้วก็ตื่นมาคือตั้งนาฬิกาไว้ตีสี่แต่ตื่นมาตีสามก็ก็คงตื่นเต้นนะคะ
อืมก็ตื่นเต้นอยู่ดีทั้งคู่เลยใช่ไหมครับแล้วเป็นยังไงบ้างครับเมื่อเช้าเห็นเป็นพิธีแบบทั้งไทยผสมกับจีนใช่ไหมครับสำหรับ
ใช่ ค่ะ
น่าจะเป็นจีนหลักๆ
ตัว
จีนเลยแหละ
เลย
อืม
จริงๆตอนเช้าเราแค่สวมแหวนมั่นกันพอสวมแหวนมั่นกันเสร็จแล้วเราก็ไปเปลี่ยนชุดเป็นยกน้ำชาคือจริงๆแล้ว บ้านเราทั้งสองฝ่ายก็มีเชื้อจีนอยู่ค่อนข้างเยอะก็เลยคิดว่าเออ ญาติๆก็อยากจะให้ใส่ชุดสีแดงก็เลยไหนๆเราก็โอเค
อ๋อ
หน้าเราก็ได้อยู่
ได้เลยครับไม่ได้ได้อยู่อะได้เลย
แล้วเราก็ แล้วเราก็เคยได้ฉายาจากพี่ๆน้องๆนักข่าวเออซูชิโอเคได้งั้นงั้นก็เลยเต็มๆไปเลยก็เลยออกมาเป็นอย่างที่เห็นค่ะมีเกี้ยวมีสิงโตแล้วก็
ใช่ ใช่
ตะลุงตุ้งแช่กันสนุกมากค่ะ
อันนี้พี่เมย์แบบ request เองเลยไหมครับสำหรับแบบให้มันเป็นบรรยากาศซึมซับเป็นอย่างนั้นสำหรับงานแต่งในช่วงเช้า
ก็ก็ใช่ก็จริงๆก็เป็นคนช่วยแบบแบบคิดอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ออกไอเดียหลักๆที่ที่จะบอก wedding planner แล้วก็บอก ธีมของงานในตอนเช้าอะไรอย่างเงี้ยก็ทุกคนที่เขารับมอบหมายไปเขาก็ทำออกมาแบบแบบเซอร์ไพรส์คือโดนใจเรามากก็ก็สนุกมากเมย์ก็จะมี
อืม
detail เล็กๆคือเมย์ก็สนุกของเมย์เอออยากได้เกาลัดอยากได้เอ่อขนมแบบเด็กๆที่เวลาเราไปเยาวราชแล้วเราเจอหรือไอ้ป๋องแป๋งอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เหมือนย้อนวันวาน
ใช่ส่วนส่วนคุณบิ๊กเขาก็ให้ให้อิสระในการสนุกของเราเต็มที่ค่ะ
พี่เมย์พูดถึงแฮชแท็กก็ว่าจะไม่รักทำไมคะ
ก็ว่าจะไม่รักคือจริงๆแล้วเอ่อเล่าย้อนไปเราเคยเป็นเป็นเพื่อนกันมาก่อนแล้วแล้วมันมีช่วงหนึ่งจังหวะหนึ่งที่ต่างคนต่างโสดแล้วคนรอบข้างก็แบบ คบกันสิคบกันสิอะไรอย่างเงี้ยเราก็รู้สึกเฮ้ยไม่ได้หรอกเราเป็นเพื่อนกันมันไม่ดีหรอกอย่าเลยอะไรอย่างเงี้ยจนวันหนึ่งที่แบบ ไปเที่ยวกันแล้วเขาก็น่าจะแบบเออแบบมันถึงจังหวะที่
อืม
ขอเป็นแฟนแล้วอะไรอย่างเงี้ยแล้วเราก็แบบเฮ้ยจะดีเหรอ แล้วก็มาคิดว่าเราติดอะไรไหม
อืม
ก็เขามีอะไรไม่ดีตรงไหน ทำไมเราถึงไม่ไม่กล้าคบอะไรเงี้ย แล้วก็ ก็ไม่ได้ติดอะไรนี่ ก็ เออ
ก็มาถึงวันนี้
ก็มาถึงวันนี้
ก็เลย อ่ะก็ว่าจะไม่รักคบก็ได้
เออ
เออแล้วคุณบิ๊กล่ะครับคุณบิ๊ก
พี่บิ๊ก feel เหมือนกันไหมคะก็ว่าจะไม่รัก
ก็
หรือว่ารักตั้งนานแล้ว
รักตั้งแต่นานแล้ว
ไม่ <laughs> ก็พูดว่าอย่างนี้ดีกว่าครับก็ว่าจะไม่รักมันแบบมันมาตั้งแต่แรกเนาะจนวันนี้เราก็เลยอยากเก็บแฮชแท็กตรงนี้เอาไว้ก็เลยเอามาใช้ในงานไปด้วยไม่ต้องไปใส่ชื่อเราแบบเหมือนงานอื่นๆอะไรเงี้ยเพราะว่าพูดขึ้นมาก็เข้าใจว่าหลายคนก็
อืม
ก็น่าจะคิดถึงหน้าเราสองคนอะไรเงี้ย
จะนึกถึงตรงนี้อะไรเงี้ย
ก็เลยคิดว่า
ใช่ก็เลยอยากให้มันอยู่ตรงนี้ไปเลย
อยู่ตรงนี้ไปเลยยันถ้ามีลูกหรืออะไรก็จะใช้แฮชแท็กนี้ค่ะ
ในช่วงเช้ามี moment ซึ้งๆไหมครับสำหรับคู่เราในเข้าพิธีในการยกน้ำชาหรือแบบ
ตอนยกน้ำชา
คุณพ่อคุณแม่มีฝากฝังอะไรพี่เมย์กับพี่บิ๊กเป็นพิเศษเลยไหมครับ
ซึ้งใจ
อืม
ก็มีคุณพ่อตัวเองที่ที่พูดอะไรเงี้ย แล้วก็ แล้วก็แบบ ก็พูดความในใจออกมาปกติอะ เราจะชอบถามพ่อว่าไม่ว่าเราจะแบบ
อืม
แบบเหมือนตั้งแต่อายุสามสิบขึ้นมาเนี่ยเราก็จะรู้สึกว่าเราก็จะแห้วๆเรื่องความรักอยู่เรื่อยๆเราก็จะรู้สึกเอ๊ะพ่อแม่เขาผิดหวังหรือเปล่าเราก็จะชอบถามเขาว่า เออจริงๆแล้วเขาอยากให้เราแต่งงานไหมคุณพ่อเขาก็จะพูดว่าไม่เขาไม่ได้อยาก เขาอยากให้เราโสดอยากให้เราอิสระอยากให้เราทำอะไรก็ได้ที่เรามีความสุขทำไมเราต้องไปขึ้นอยู่กับอีกคนนึง ก็ก็ถามมาเรื่อยๆนะคะทุกคนก็จะได้คำตอบเดียวกันว่าไม่อยาก แต่คนนี้สุดท้ายเขาเขาเขาโอเคก็ก็ทำให้รู้ว่าพ่อแม่เขาเขาโอเคกับกับบิ๊กมาก
แล้วตัวเรามีคำมั่นสัญญาอะไรแลกกันไหมครับสำหรับตัวพี่เมย์แล้วก็พี่บิ๊กเองครับ
เมื่อเมื่อเช้าประตูแรกเลยอ่ะ เขาบอกว่า เออ จะดูแลเมย์ยังไงจะอ๋อเมย์ไม่อยู่นี่หว่า
เม
เมย์ไม่อยู่นี่หว่า
เมโดนดึงไปถ่ายรูปอ่ะ
ใช่
บอกว่าอะไรอ่ะ
พี่อ้อยปะวะใช่เขาถามบอกว่าจะจะจะสัญญาอะไรหรือจะพูดอะไรเรื่องแบบจะปล่อยให้เพื่อนไปดูแลเพื่อนพี่อะไรเงี้ยบิ๊กก็เลยบอกว่าก็บอกว่าจะดูแลเมย์ให้ดีที่สุดอย่างน้อยก็ให้ดีกว่าที่เมย์เคยดูแลตัวเองมา
อ๋อ เมย์เป็นคนไม่ดูแลตัวเอง
<laughs> ยังไงก็ต้องดีกว่าใช่ไหม
<laughs> ดูแลค่ะดูแล
ใช่
ได้ยินแล้วเป็นไงบ้างครับพี่เม
ก็ประมาณนี้
ขอบคุณนะคะ
ย์
พูดแล้วต้องทำนะคะ
แล้วพี่เมย์ล่ะครับมีมีมีให้กับพี่ปิ๊นไหมครับ
พี่เมย์มี
คำมั่นสัญญาเหรอคะอืม ให้เขาดูการกระทำของเราดีกว่าเมย์ก็ไม่มีอะไรแต่มีมีความตั้งใจดีกว่าว่าว่าเออเมย์เคยดูแลเขายังไงมันจะไม่ไม่น้อยลงไปกว่าเดิมมันก็น่าจะ คือมันเหมือนตอนเป็นเพื่อนเนี่ยมันก็เป็น step หนึ่งเป็นแฟนก็เป็น step หนึ่งอันนี้มันก็ขึ้นไปอีกฉะนั้นมันจะน้อยลงไม่ได้มันก็น่าจะมากมากที่สุดเท่าที่เราทำได้เพราะตอนนี้เขาเป็นแบบครึ่งชีวิตของเราแล้วค่ะก็คงจะดูแลให้ดีที่สุด
ชุดชุดเจ้าสาวก่อนค่ะหกชุดด้วยกัน เออเป็น
<laughs>
จัดเต็มมาก
ไงบ้างคะจัดเต็มมากสมใจ
ชุดนี้นี่จะเต็มให้ทุกคนเลยนะ
โอ้
จริง
คือ เป็นแบบ
ก็ คือจริงๆชุดเมื่อเช้าตอนสวมแหวนมั่นนะไม่อยากได้เรียบๆง่ายๆค่ะชุดนั้นก็คือไปไปสั่งที่ฮ่องกงเป็นแบรนด์ Pronovia สั่งมาจากเมืองนอกก็รอประมาณ ห้าเดือนกว่าๆแล้วก็เออมันก็เราก็อยากได้เรียบง่ายก็ออกมาอย่างที่เห็นส่วนชุดจีนเนี่ยเราก็อยากได้จีนโบราณแบบเต็มที่เลยอะไรเงี้ยก็โอ๊ตกูตูทำให้ก็ก็ก็ถูกใจก็คือให้เขาออกแบบเต็มที่เลยเขาก็สนุกของเขาเต็มที่เลยเราบอกว่าเรามีเกี้ยวเราอยากได้โบราณโบราณแต่เรียบร้อยเพราะว่า
อืม
บ้านเราทั้งสองฝั่งค่อนข้างจีนแล้วก็เราก็เราก็อยากให้ผู้ใหญ่เขาแบบไม่รู้สึกแบบเอ้ยให้เขาเอ็นดูด้วยฉะนั้นก็เอาออกมาแบบให้มันดูเรียบร้อยหน่อย
อืม
ส่วนอันเนี้ยน่าจะเป็นชุดที่เซ็กเซ็กซี่เกือบที่สุดแล้วก็คือ ให้นักข่าวละกันเราก็ยัง เราก็ยังคงความเป็น
แต่ของคอนเซ็ปต์คอนเซ็ปต์
ตัวเองว่าเออเรามีคนหลายอารมณ์เนาะให้เราแบบกุ๊กกิ๊กน่ารักเราก็ได้แต่เวลาที่ถึงเวลาอะอยากให้เราแซบเราก็ก็ก็ ก็จัดให้ค่ะประมาณนี้ค่ะ
คือเพิ่งเห็นเมื่อกี้เหมือนกันครับ
ไม่เคยไม่เคยเห็นชุดมาก่อนเหรอ
เขา
ไม่เคยครับไม่เคย
เหยียบเหยียบตะข่ายตัวเองแล้วเขาก็ดึงขึ้นมาเฮ้ยมันไม่มีอะไรเลยเหรอ
คือพี่เมย์เซอร์ไพรส์ ครับแบบอยากให้มาเห็นที่หน้าเลย
คือเอาจริงไม่ไม่ไม่เห็นสักชุดเลยครับ
ค่ะ
เพิ่งเห็นเมื่อเช้าชุดแรกอะไรเงี้ยหมายความว่าก็คือเนี่ยเดี๋ยวตอน
ก็รอลุ้นเหมือนกันใช่ไหม
ตอนตอนเย็นก็คงจะเพิ่งเห็นเหมือนกัน
แล้วชุดชุดนี้เป็นไงบ้างคะ
ตอน ตอนตอนตอนเดินออกมาก็ยังคิดว่าน่าจะแต่งตัวยังไม่เสร็จ
<laughs>
เลยแบบเอ๊ะพี่นักข่าวเขาน่าจะรอนานแล้วนะผมนะ เสร็จหรือยังเอาเสร็จแล้วเอาเสร็จแล้วเหรอ อ๋ออะไรประมาณนี้ครับ
โดยโดยโดยรวมแล้วเจ้าสาวของเราในวันนี้เป็นยังไงบ้าง
แต่สวยแต่สวยมาก สวยครับ ใช่
ให้คะแนนเต็มไหมคะ
ให้คะแนนเต็มไหม
โอ้เต็มเท่าไหร่ดีสิบนี่ก็อาจจะสิบห้า
เครื่องเพชรนี้ก็คือแฟนหามาให้ใส่
เออ
เป็นร้านของเพื่อน
<laughs>
แต่ก็มีแบบชุดชุดสุดท้ายเครื่องเพชรอีกชุดหนึ่งที่คุณคุณแม่แฟนซื้อให้นี่ก็ก็มีด้วย
อ่ะงั้นถามสินสอดเลยเมื่อเช้าหน้า
อืม
เท่าที่เท่าที่เปิดเผยได้อะไรอย่างเงี้ย
ตักเต็มมาก
เมย์ไม่รู้เลยว่าได้อะไรบ้างเพราะว่าเมย์อยู่ข้างหลังแล้วโผล่มาปุ๊บเมย์ก็นั่งแล้วก็สวมแหวนแล้วก็ให้อะไรมาก็ได้หมดค่ะขอบขอบคุณนะคะ
<laughs>
เฮ้ยพี่ก็เหมือนจัดเต็มสำหรับสินสอดสมกับที่เป็นพี่เมย์
อืม
สมน้ำสมเนื้อ
ก็ ตามความเหมาะสมครับอืม
นิดหน่อยบอกได้ไหมคะว่าได้อะไรบ้าง
นี่ไง
บอกไงดีวะ
ไม่เห็นมีมีก็มีเงินสดมี
เรือนหอ
อืม
นาฬิกา มี
เพชร
เพชรเครื่องเพชร
ใช่แหวนอะไรเงี้ย
แล้วก็มีตัวแล้วก็หัวใจไง
ใช่
ใช่ไหม
ที่บิ๊กให้ใช่ปะ
ให้ไหม <laughs>
มัน
แหวนอยู่นี่ค่ะ
ไม่น่าล่ะประเมินมูลค่าไม่ได้เลย
เขาเป็นคนไม่ไม่ชอบอวดแต่ว่าไม่อวดละกันเพราะว่าไม่ชอบ <laughs> ไม่รู้ว่ากี่กะรัตแต่ก็ใหญ่ดีค่ะ ก็ก็ฉ่ำนะคะ
แสบตาอยู่นะครับทุกคน
ได้อยู่
แต่ไม่ถูกใจตรงไหนเอ่ยคะแหวนวงนี้ถูกใจตรงที่ว่า
จริงๆอ่ะเขาอ่ะเป็นคนชอบหลอกเรา อย่างไอตอนที่ขอเป็นแฟนอะค่ะทุกคนจะคิดว่าเฮ้ยเมย์ต้องรู้แน่เลยทำไมใส่เดรสสีขาวทำไมแต่งตัวเหมือนแบบรู้ เมย์โดนหลอกหมดเลยนะ แล้วแล้วแล้วเขาก็มักจะพูดเสมอว่าคือเราอะเคยคุยกันตอนวันเกิดว่าเออเดี๋ยวเดี๋ยวเขาก็พูดประมาณว่ามันถึงเวลาแล้วเดี๋ยวเราควรจะแต่งงานกันนะเมย์ถึงได้ประกาศลง ไอ จี ว่าเออเดี๋ยวเราจะแต่งงานกัน แล้วเขาก็พูดมาตลอดว่าเวลาเห็นคนอื่นเขาขอเขาก็จะบอกว่าบิ๊กไม่ทำแล้วนะอะไรแบบเนี้ยเรายังไงเราก็จะแต่งกันแล้วฉะนั้น จนจังหวะนั้นที่ไปอ่ะคือวันนั้นมันเป็นวันครบรอบเมย์ก็คิดว่าเขาคงพาเมย์ไปกินข้าวกันสองคนเซอร์ไพรส์คงสองคนเซอร์ไพรส์เนื่องในโอกาส anniversary คงไม่ใช่ขอแต่งงานเพราะเราเขาดับฝันเราไปแล้วว่าเขาไม่ทำแล้วเขาก็ทำอะไรอย่างเงี้ยค่ะแหวนเนี่ยตอนที่เขาขอตอนวันเกิดเขาก็พูดว่า แหวนก็เล็กๆก็ได้เนาะอะไรอย่างเงี้ยคือเขาจะหลอกหมดเลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ ก็ไม่เล็กนะก็ใหญ่อยู่
<laughs>
คือคือบิ๊กตั้งใจแบบแกล้งหยอกหรือว่าเป็นสไตล์เราอะคะ
คือบิ๊กว่า ก็มันไม่เชิงเซอร์ไพรส์แต่ว่าทำอะไรแบบไม่ต้องคาดหวังแล้วมันสนุกดีครับ ใช่อย่างเช่นแบบเมื่อกี้แหวนเนี่ย ก็ไม่เคยบอกเมย์ด้วยซ้ำว่าแบบ กี่กะรัตหรืออะไรเงี้ยเพราะว่าบิ๊กก็แค่ถามว่าชอบไหม ถ้าชอบก็คือพอโอเคตรงนั้นเลยใช่บิ๊กว่าบิ๊กก็เลือกมาอย่างดีแล้ว
อืม
ใช่บิ๊กว่ามันก็สวย
อืม
แต่ใจก็ให้เต็มร้อยอยู่แล้ว
แน่นอน <laughs>
เอาจริงๆสวีทกันไหมเอ่ย
ก็สวีทนะคะแต่สวีทในสไตล์แบบ เราไม่ค่อยไม่ค่อยทำอะไรเลี่ยนเลี่ยนเลี่ยนไหม แต่เราคือเราเที่ยวด้วยกันตลอดเวลา
ไม่รู้
คือเมย์อะเดี๋ยวเดี๋ยวในงานแต่งงานอะเมย์จะเอาคลิปวิดีโอเก่าๆ ซึ่งเมย์เป็นคนตัดเองด้วยนะรวมเอง คืองานนี้เมย์เมย์ว่าเมย์ทุ่มเทมากเลย <laughs> เมย์ก็เอาไปหาเอามือถือเครื่องเครื่องที่ตอนแรกที่ตั้งแต่คบกัน แล้วก็เอารวมทุกอันที่แอบถ่ายเขาถ่ายเราไปเที่ยวโอ้เราเที่ยวกันเกือบรอบโลกแล้วค่ะ เราเที่ยวกันเยอะมาก
กี่ปีแล้วอะ
คือ สี่ปีอะค่ะ ก็คือเที่ยวด้วยกันมาตลอด ก็ไปมาแบบลำบากลำบนด้วยกันมาเมย์ว่าอันนี้มันก็เป็นความพิสูจน์กันในระดับหนึ่งว่าเราอยู่กันได้ไหมอะไรอย่างเงี้ย เพราะว่าบางทีอะอย่างล่าสุดไปถ่ายพรีเวดดิ้งเนี่ยขึ้นขึ้นเขาภูฏานเนี่ยก็คือ มันหกชั่วโมงที่อยู่ในป่า แล้วก็เดินขึ้นเดินลงก็คือมันลำบากมากเมย์ก็ว่าเออเราก็ไม่ทะเลาะกัน ถ้าเป็นคู่อื่นเขาจะตีกันไหมหรืออะไร เราก็ไม่ทะเลาะกัน เราก็จับมือกันเหมือนคนแก่เลยว่าเออเหนื่อยเหนื่อยนะเธอเหนื่อยไหมฉันเหนื่อยเหนื่อยเหนื่อยกันเออ
ซ้อมไปก่อน
แล้วทำไมเราต้องมากันลำบากขนาดนี้เออก็ไม่รู้เหมือนกันเนาะก็เหมือน ตายายบ่นกันน่ะก็หวังว่าแบบ
เออ
ในอนาคต เราก็จะจับมือกันแล้วก็เราก็จะ
มือ
ลำบากด้วยกันดูแลกันอย่างนี้ตลอดไปก็ประมาณนี้ค่ะ
ครับ พี่เมย์ครับพูดถึงงานเย็นหน่อยครับฉลองโอเป็นคอนทรงคอนเซปต์อะไรยังไงครับสำหรับคู่เราครับ
ที่เห็นมันจะเป็นชมพูกับเขียว คือเมย์เป็นคนชอบสีชมพู บิ๊กก็ชอบสีเขียว แล้วก็แฮชแท็กก็ว่าจะไม่รัก มันเป็นแฮชแท็กที่ดูเป็นตัวเองดี ก็เลยเก็บมันไว้ ส่วนโลโก้ที่เห็นมันเหมือนเป็นรูปหัวใจ จริงๆมันเป็นตัว เอ็ม และตัว บี ด้วยค่ะ แล้วก็ในของชำร่วยต่างๆ ก็จะจะเป็นอันนี้ก็คือจริงๆเราเราใช้คนที่ สนิทกันน่ะ คนที่ออกแบบก็เป็นรุ่นน้องที่สนิทอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็ เมย์ก็รู้สึกว่าตั้งแต่เช้ามาจนถึงตอนเนี้ยถูกใจเมย์ทุกอย่างเลยนะ ก็คนที่ทำให้แล้วก็ ก็คนที่มาออกแบบหรือหรือมีส่วนร่วมในงานเนี้ยเขาเขาค่อนข้างเข้าใจความเป็นเรา
ครับแล้วเซอร์ไพรส์ของคู่กันอย่างพี่บิ๊กบอกว่าจะร้องเพลงให้พี่เมย์แต่พี่เมย์ยังไม่รู้ว่าเพลงอะไรตัวเรามีให้กับเจ้าบ่าวคนนี้ไหมครับ
เมย์ให้เมย์เซอร์ไพรส์อะไรอีกแล้ว เออ ให้เขาเซอร์ไพรส์คนเดียวละกัน แต่ว่าวันนี้เมย์ก็คือเต็มที่แล้วค่ะ
อืม
ก็เต็มที่มากๆ แล้วก็อยากไม่ได้ทำให้ ทำให้เพื่อนๆ ให้พ่อแม่ให้ครอบครัวให้ผู้ใหญ่แล้วก็แขกที่มาเป็นคนที่เราตั้งใจเชิญ แล้วก็เป็นคนที่เรารักทั้งหมดด้วย
เห็นก่อนหน้านี้เอาซองมาให้อ้ำก่อน
อ๋อ
เห็นอ้ำลงบอกว่าแสนหนึ่งเลย
ใช่ คือเราอ่ะเคยเล่นกันเมื่อสิบปีที่แล้ว คือเขาว่าตอนนั้นอ่ะเขา in love แล้วเขาก็มีวี่แววว่าอาจจะเป็นเขา เขาว่าเป็นคนชวนไปเล่นว่า ถ้าพี่แต่งเดี๋ยวพี่ให้แสนหนึ่ง เมย์ก็เลยพูดไปเล่นๆอ่ะได้ ถ้าเมย์แต่งเดี๋ยวเมย์ให้แสนหนึ่ง เสร็จแล้วพี่หนิงอ่ะนั่งอยู่ด้วย พี่หนิงก็ฉันด้วยสิ ฉันด้วยสิ เมย์ถ้าเกิดว่าเมย์จะโสดอย่างนี้ตลอดไป พี่จะเลี้ยงข้าวเมย์ตลอดชีวิต แต่ถ้าเมย์แต่งเมื่อไหร่ พี่ขอด้วยนะห้าหมื่น ซึ่งเมื่อวานอะเมย์ขับรถไปถึงบ้านเขาเลยนะ เมย์ตั้งใจจะเอาเงินห้าหมื่นไปให้พี่หนิง แต่นางเข้า ไอ ซี ยู นางไม่สบาย แล้วเมื่อเช้าเนี้ยเมย์ก็เลยบอกว่าไม่ต้องมานะ นอนไปเถอะ <laughs> แต่ถ้าเย็นเนี้ยไหวอ่ะ
ก็มา
ก็มาเพราะเปิดห้องให้แล้ว
ตลก
เออ
แต่ถ้าจะมาแล้วเป็นลม อย่ามา เมย์ไม่ต้องการซีนนั้น นอนบนห้องเดี๋ยวเมย์ขึ้นไปถ่ายรูปด้วย แค่เนี้ยเมย์ happy แล้ว ก็ส่วนพี่อ้ำเนี่ย วันนั้นเอ่อกินข้าวกับเขา แล้วก็เลี้ยงเขาวันเกิดนะคะ ก็เลยคิดว่าให้เขาดีกว่า แต่ความน่ารักของเขาคือวันเนี้ย คือ คือด้วยพี่อ้ำพี่เออ่ะ เขาเห็นเมย์ตั้งแต่มหาลัย ตั้งแต่เมย์เพิ่งเข้าวงการใหม่ๆ เป็นแค่นางเอก เอ็ม วี อะไรเงี้ย เขาดูแลเมย์มานานมาก เราสนิทกัน ยี่สิบ กว่าปีแล้วอะ เมย์ก็รู้สึกว่า เออ เมย์อยากได้ตัวแทนผู้ใหญ่ที่เป็นคนบันเทิงอะ ก็ต้องสองคนนี้เท่านั้นที่แบบเป็นทั้งเพื่อนทั้งพี่ทั้งผู้ใหญ่ของเรา เราก็เลยขอให้เขายกน้ำชา ปรากฏว่าเขาก็เอาซองนั้นมาคืนเรา แล้วก็ทบกลับมาอีกหนึ่งแสน อืม ส่วนพี่เอก็หนาเหมือนกัน เมย์ยังไม่รู้ว่าเท่าไหร่ เดี๋ยวเขากลับไปแกะก่อน เพราะเมย์คิดว่าเขาบัฟกันคู่เนี้ยเขาบัฟกัน
แต่เขาเป็นสามีภรรยากันนะคะเขาแซวกัน
ใช่ค่ะ
ตลกมาก
เขา เขาแซวกัน เพราะว่าตอนยกน้ำชา มันจะนั่งคนเดียวไม่ได้ มันต้องเป็นคู่ พี่อ้ำก็เลยบอกว่า เธอก็เป็นผัวฉันหน่อยไม่ได้หรอ แล้วพี่เอเขาก็สภาพสวยแล้ว เขาก็ไม่ได้อยากเป็นผัว เขาก็แบบอะไรอะไรอย่างเงี้ย
แต่เขาบอกว่าแบบงานแต่งของเมย์มีแต่คนยินดีด้วยรู้สึกไงบ้างคะคนแบบมีความสุขมาแบบ
คนที่ถามเนี่ยก็ดูยินดีด้วยนะ ก็คนที่อยู่กับเรามานาน เขาก็เอ็นดูเราอะเนาะ เราก็แบบ เนี่ย เราก็อยู่กันมาขนาดนี้ แล้วเขาก็อยากให้เรามีความสุข ก็ขอบคุณมากๆที่ ที่เอ็นดูเมย์ แล้วก็แบบอยู่กับเมย์มาจนถึงวันนี้ ก็วันนี้ก็แบบตั้งใจชวนทุกคนมาด้วย เพราะว่าทุกคนก็มีส่วนร่วมที่ทำให้เมย์มีวันนี้แหละค่ะ ก็ขอบคุณด้วยค่ะ
แต่ว่ายังไม่ลาวงการเนาะยังอยู่
ยังอยู่ ยังอยู่ ถ้ายัง ถ้าจะมีลูกก็ให้มีไปจนจบก็จะกลับมา เพราะว่ามัน มันเป็นชีวิตเราไปแล้ว ก็ขออนุญาตรับงานบ้างนะคะ
โอ้สบายมาก
สบาย
อันนี้คือจะปล่อยมีลูกเลยไหมคะ
<laughs>
เออ
ก็จะพยายามให้ทันพี่บุ๋มนะคะ
สักกี่คนดีครับพี่บิ๊กครับ
สักสองอย่างน้อยแล้วกันเนาะ
จริงปะเนี่ย
จริง
สู้ค่ะสู้ค่ะ
<laughs>
แม่มองภาพตัวเองเป็นคุณแม่ยังคะแบบข้าม step ไปก่อน
จริงๆฝากไข่ไว้นานมากแล้ว ตอนนี้มันก็ถึงเวลาจริงๆเราก็ได้ไปคุยกับหมอแล้วว่าเฮ้ยไข่ที่เราเก็บไว้อะมันยังโอเคไหมยังอะไรไหมแล้วก็ตรวจเลือดตรวจเลือดตรวจสุขภาพกันแล้วก็คุณหมอบอกว่าโอเคแข็งแรงทั้งคู่ก็กะว่าเดี๋ยวเนี่ยจบงานแต่งขอเที่ยวอีกนิดนึงแล้วก็จะเริ่มจะเริ่มพยายามลองดูอาจจะธรรมชาตินิดนึงก่อนแล้วถ้าไม่ได้ก็
ปีมังกรมาแน่ๆเนาะ
ปรึกษาคุณหมอเลย
ใช่
ใช่ค่ะ
ก็คือเราทั้งคู่ตั้งใจจะมีปีหน้าเลยใช่ไหมครับสำหรับปีมังกร
ถ้าถ้ามีได้ก็ดีค่ะ
มีแผน
เพราะเพราะเขาว่าเกิดปีมังกรเหมือนกัน
อ๋อ
ใช่
ครับ
แฝดเลยไหมคะ
ค่ะ
ฮันนีมูนไปไหน
โอ้โหอ่ะบอกเขาสิ
คือคือยังไม่ได้คิดว่ามันเป็นฮันนีมูนหรือเปล่าเพราะว่าจัดงานแต่งก็ยุ่งพอสมควรครับแต่ว่า <laughs> ส่วนตัวทั้งสองคนชอบผมชอบพาเมย์ไปเที่ยวที่มันแปลกๆไม่ได้ไปแบบ
เหนื่อย
ชอบพาไปเป็นลำบากลำบน
แปลกๆที่ไม่ค่อยได้ไปอะไรอย่างเงี้ย
รู้ว่าเมย์ว่ายน้ำไม่เป็นก็พาลงเรือตลอดรู้ว่าเมย์กลัวความสูงขึ้นเฮลิคอปเตอร์ขึ้นบอลลูนเขาก็จะฆ่าเมย์ค่ะจริงๆแล้ว
แบบปีที่แล้วเราก็ไปอียิปต์อะไรอย่างเงี้ยก่อนหน้านี้เราก็ไปที่ที่มันแบบแปลกๆหลายที่แล้วปีใหม่เนี้ยหลังงานแต่งสองอาทิตย์เราก็คิดว่าเราไปอินเดียครับใช่ <laughs> ไปแต่ไปอินเดียเราไปชัยปุระไปแบบนิวเดลีไป
โอเค่
ใช ไปดูทัชมาฮาลอย่างนี้
ใช่ค่ะ
ทำไมถึงเลือก
จริงๆทริปมันมีทัชมาฮาลด้วยมันก็ดูเป็นความรักดี
อื
ผมเลยว่ามันดูโอเคใช่
ม
จดทะเบียนกันเลยหรือเปล่าคะหรือว่ารอเลิกรออะไรแบบนี้ก่อนไหมเอ่ย
ก็เดี๋ยว
ยังไม่ได้คุยกันเลยอะ
เดี๋ยวค่อยดูเลิกษ์หรืออะไรอีกทีนึงถ้ามีลูกก็เดี๋ยวว่ากันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ใช่
ตัวว่าเราคิดไหมครับว่าวางแผนชีวิตหลังจากนี้ยังไงกันบ้างครับในฐานะสามีภรรยาครับวางแผนชีวิตอะไรยังไงกันบ้างครับตัวพี่เมย์ยังทำงานเหมือนเดิมอะไรอย่างนี้เหมือนเดิมอยู่
อืม
ส่วนตัวเมย์ก็คง
แต่ติดต่อ
ยัง ตอนนี้คืออยากจะพยายามมีลูกก่อนอะบอกตรงๆเรามีลูกก่อนแต่ถ้าไม่ทุกอย่างมันแบบแบบ stable โอเคแล้วก็อาจจะกลับมารับงานบ้างแล้วก็มีธุรกิจที่เราเราทำอยู่ด้วยทั้งทั้งอาหารเสริมทั้งเครื่องสำอางที่เราเพิ่งเปิดตัวไปอะไรเงี้ยค่ะก็จะผันตัวมาเป็นนักธุรกิจส่วนหนึ่งแล้วก็เป็นแม่บ้านดูแลเขาอะไรเงี้ยค่ะ
เป็นไปบ้าง
เป็นแม่บ้าน
เป็นแม่บ้านที่สั่งไลน์แมน
เป็นแบบเรียกสามีคุณยังอ่ะสามีเรียกอะไรกันเออแบบ
เรียกแทนตัวว่าไง
เขินไหมเออสามีภรรยา
เขินตอนนี้เรียกให้ฟังนี่แหละ
เรียกว่าอะไรอ่ะ
เออเรียกอะไรอะสามีสามีอะเขินไหม
นิดนึง
ก็สามีก็น่ารักดีค่ะสามี
ไม่รู้ดิ
ทั้งคู่มีอยากอะไรจะบอกซึ่งกันและกันไหมครับ
เอ่อเมย์ก่อนละกันก็ เมย์เมย์ขอบคุณทุกคนที่ติดตามความรักของเมย์มาตลอดแล้วก็ให้กำลังใจเมย์มาตลอดซึ่งเมย์แบบซาบซึ้งมากๆ ทุกครั้งที่เมย์แบบว่าตั้งแต่ เป็นดาราขึ้นมาก็จะมีคนแบบมองแบบเขาเรียกให้ความสนใจละกันว่าเฮ้ยเขาจะได้แต่งงานไหมเขาจะแต่งงานกับใครเขาจะขึ้นคานนานแค่ไหน ก็วันนี้ก็ทุกคนหายห่วงนะคะก็เอ่อจากที่เมย์รู้จักคุณบิ๊กมาเขาก็ เป็นคนที่น่ารัก ตอนนี้เป็นเพื่อนกันเขาเป็นเพื่อนที่ดีมากแล้วก็ตอนเป็นแฟนก็เมย์ก็มีความสุขมากหลังจากนี้เมย์ก็คิดว่าเราก็จะสร้างครอบครัวไปด้วยกันที่ทำให้ทุกคนไม่ต้องเป็นห่วงคนที่เมย์รักจะได้ไม่ต้องเป็นห่วงอีกต่อไปแล้วก็จะมีแต่เรื่องดีๆให้ทุกคนได้ได้เห็นแล้วก็แฮปปี้ด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ขอบคุณทุกกำลังใจที่ให้มาตลอด
พี่บิ๊กล่ะครับ งานยากแล้วพี่บิ๊กบอกงาน
คิดไม่ออกเลยเราไม่ได้คิดมาก่อนด้วยเนี่ย
ใจจ้ะ
ก็จริงๆอ่ะถ้าถามจากใจตรงนี้เลยอ่ะผมว่า ก็เจอเพื่อนสนิทเมย์หลายคนแล้วเมย์มีเพื่อนสนิทเยอะมากเป็นรุ่นพี่รุ่นน้อง ที่รู้จักกันมาแบบอย่างเมื่อเช้ากั้นประตูนี่แบบพอโผล่ไปประตูใหม่ก็จะบอกว่าพี่รู้จักกับเมย์มายี่สิบห้าปี สิบเจ็ดปียี่สิบสองปีอะไรเงี้ยทั้งนั้นเลยทุกคนดูเป็นห่วงเมย์มากแล้วก็ฝากฝังมากก็เลยแค่อยากจะบอกว่าก็ เออไม่ต้องห่วงนะครับผมว่าผมก็ดูแลเขาได้ไม่งั้นก็คงไม่ขอเขาแต่งงานแน่นอน ใช่ ก็อยากให้วางใจแล้วก็หายห่วง เดี๋ยวดูแลเอง <laughs> ประมาณนี้ขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับ หืม
ต้องมีซีน
ติดตามข่าวบันเทิงได้ที่ NineEntertain ทุกช่องทาง กดไลค์กดแชร์ด้วยเนาะ